ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับในแนวทางติดไฟซ่อมนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ที ซี แอล นะครับหมื่นแปด พี ยู มีปัญหา อ่าเปิดทำงานแป๊บหนึ่งแจ้งโค้ด พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง เคยทำติดโซลาร์เซลล์ไปนะครับยังไม่นานนะ รุ่นนี้นะ ที เอ็ม T ขีด เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งเก้านะ แกะฝากัน
ได้มา โอ้โห
แกะฝาแล้วเดี๋ยวเฮียเปิดเบรกเกอร์นะครับ
เปิดเปิดเบรกเกอร์เหรอ
ครับเปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดแอร์ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับใต้ เอ ซี เปิดทำงานสองนาทีนะครับตัด พี หนึ่ง นะครับ
เปิดเบรกเกอร์ตัวตัวยกตัวนั้นขึ้นไป
ไม่ต้องเฮียโซล่าไม่ยังไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เฉพาะไฟบ้านอย่างเดียว
ขาวนี่ใช่ไหม
ครับ เปิดเปิดไฟยังครับ
เปิดแล้วมียกเบรกเกอร์แล้ว
ครับอ่ากดรีโมทเลยครับ ไฟมาสองร้อยสามสิบห้าโวลต์นะครับ เสียงอ่อนนะ คำสั่ง คำสั่ง N กับ พี หนึ่ง ก็สวิงนะตั้ง เอ ซี สามสิบสอง เสียงรีเลย์ออนนะครับ ตั้ง ดี ซี กัน ตั้ง ดี ซี ก็ขึ้นประมาณนี้ คำสั่งมีนะครับพันมี พันมี รอแป๊บหนึ่ง พัดลม อ้าวก็จะทำนี่เฮีย
อะไรนะ
ทำนะ ไฟมันตกหรือเปล่า พัดลมหมุนเช้า
เออ
ขึ้น พี หนึ่งเหรอ
เออไอ้ห่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อ่า ช่างช่างมาไม่บางทีไฟตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ปะโต นี่สองสองทีละ ช่างแมวมาปุ๊บ
สักพักหรือเปล่าครับ
เออ
กำลัง speed แล้วนะ อ๋อ speed แล้ว ถ้าร้อนเนี่ยนะเดี๋ยว เดี๋ยวจับแอมดูกันนะครับ ดูแอม ห้าจุดหกเจ็ดนะ แอมก็ได้นะ ความร้อนก็ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ผสมโซล่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดผสมโซล่าโซล่าอยู่ที่ สี่ร้อยโวลต์นะครับ เอออันนี้ลง อันนี้ขึ้นดู ลงไปนะครับที่สามร้อย สามร้อยแปดสิบโวลต์ ครับ แอมลงมาที่เหลือหนึ่งแอมป์นะครับ
ขึ้นแล้ว ทีหนึ่ง
ครับผม เหลือหนึ่งแอมป์นะครับเปิดโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ
เออ มันมันกลัวว่ะ เออช่างมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
เนี่ย
<laughs> ไม่หรอก อันนี้ปกตินะเหลือหนึ่งแอมป์นะครับ จากหกห้าแอมป์กว่า ดูความร้อนนะครับ สองนาทีขึ้น พี หนึ่ง นะ ช่างมาไม่เป็นนะครับ
พอช่างแมวมาแม่งหายเลยที่มันบ้าเปล่าวะ
ความร้อน สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ นะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ได้กดโหมดประหยัดไฟนะครับถ้าโหมดประหยัดไฟจะกินไฟน้อยกว่านี้เอง อ่าก็ครึ้มๆนะครับ ความร้อนก็ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ กระแสตอนนี้กดเปิดโซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้ไม่ได้กดโหมดแอร์ประหยัดไฟนะครับอยู่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ ช่างมาไม่ตัดอีก ขึ้น พี หนึ่ง พี หนึ่ง ก็คือเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์คอยล์เย็น
ก็แม่งใช้ไม่เป็น
ครับ น่าจะปิดสูงสุดฮะ หนึ่งจุดสี่หก นะครับตอนนี้ สามสิบเก้าจุดสาม นะครับ โอเค อ่ะ ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ไม่ตัดนะ ก่อนอันนี้เป็นอาการขึ้น พี หนึ่งนะเฮียเปิดสองนาทีเนาะ เปิดสองนาทีเป็นใช่ไหมครับ
ใช่
สองนาทีขึ้น พี หนึ่ง ที่ด้านหน้า ตอนนี้ไม่ตัดไม่อะไรนะสงสัยกลัวรัศมีช่าง
ไม่น่าเชื่อของนี้แม่ง